ปัญหาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันมันไม่ใช่แค่เรื่องของการระบาดไปแล้วก็ระบาดมา แต่มันเป็นเรื่องที่ท่านสสนิติพลได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม มันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ มันเป็นการทำลายอนาคตของลูกหลานไทย ทรัพยากรธรรมชาติที่สูญเสียไปของประเทศไทย ตีมูลค่าเท่าไหร่ครับ ปรับเมื่อกี้หนึ่งล้านบาทพอหรือเปล่า แต่จริงๆก็ยังไม่มีเจ้าภาพ กรมประมงก็ยังไม่ดำเนินการใดๆ แต่มีกฎหมายนี้ครับ พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี สามสิบห้า มาตรา เก้าสิบเจ็ด เขาบอกว่าใครทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้แก่รัฐนะครับ ตามมูลค่าทั้งหมด ตอนนี้ทุกมาตรการที่รัฐมนตรีเองก็ตามหน่วยการต่างๆเองก็ตามพยายามจะรับซื้อพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ ใช้เงินทั้งนั้นท่านประธาน เงินคือเงินภาษีของพวกเราและประชาชน ถ้ามันมีผู้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบ เขาควรจะต้องเป็นคนจ่ายเงินนี้แทนพวกเราทั้งหมด แล้วใครครับที่ต้องเป็นเจ้าภาพ รักษาการตามพรบนี้คือใครครับ คือนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านประธาน ประเทศไทยก่อนปี ห้าสาม ไม่เคยมีปลาหมอคางดำมาก่อนเลย เราไม่รู้จักปลาชนิดนี้ไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกท่านประธาน เข้ามา สี่ห้า ปีแรกยังเรียกชื่อกันมั่วซั่วไปหมด เป็นปลานิลเป็นปลาอะไรกันไปมั่วซั่วกันไปหมด ปลายปี ห้าสาม คือธันวา บริษัทเอกชนนำเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงคราม ต้น ห้าสี่ บอกเลิกวิจัย ปลาย ห้าสี่ เจอครั้งแรกในแหล่งน้ำตรงแถวแถวคลองตรงนั้นที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงคราม มันคิดเป็นอื่นได้จริงๆเหรอท่านประธาน งานวิจัยยังบอกอีกว่าไอ้ที่มันระบาดเป็นแสนเป็นหมื่นล้านตัวเนี่ย ประชากรปลาหมอสีคางดำที่แพร่ระบาดในประเทศไทยมีแหล่งที่มาเดียวกัน และมันเจอครั้งแรกที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงคราม